วัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero เนาะก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารนะครับ ประจำวันที่ 30 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ว่าครบรอบ 2 ปีนี้จะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ส่วนของครบรอบ 2 ปีนะครับของเกม Vanguard Zero นะครับก็แน่นอนนะครับ มีพวกขายของแจกซองการ์ดนะฮะ แล้วก็มีพวกแจกการ์ดอะไรพวกนี้อีกเนาะ แล้วก็มีส่วนของการ์ดเดือนหน้ามาด้วย ซึ่งการ์ดเดือนหน้าผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันมี clan อะไรมาบ้าง แล้วก็ มันก็ยังมีมาเสริมอีกนะครับ ก็คือจะมี หลายการ์ดอยู่นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ก็โอเคครับ ส่วนของกิจกรรมนะครับครบรอบ 2 ปีนะครับของ Vanguard Zero ก็ มีทั้งหมด 9 กิจกรรมนะครับที่ผมไปนับดูมาจากตรงนี้แล้วเนาะนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนของกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมโบนัส How to นะครับโบนัส login นับถอยหลังเนาะสู่ครบรอบ 2 ปีนะครับ อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมแรกนะครับ ก็คือจะเป็นการแจกซองการ์ดของเดือนหน้านะ เดือนหน้าก็จะมีโกพาลาดินนะครับ มีลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็มีชาโดพาลาดินเนาะ ส่วนของเรื่องของ skill อันนี้คือออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนของ skill เนาะโอเค อันนี้คือกิจกรรม login นะครับ ก็เริ่มแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถึงวันที่ 1 นะครับ ตอนตี 2:59 นาทีเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ login ตั้งแต่วันแรกท่านผู้ชมก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็ทำใจนะฮะครับกิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรม โบนัส login นะครับฉลองครบรอบ 2 ปีนะครับ 2 ปีของเกมนี้นะครับจะเปิดมาตั้งแต่วันที่ 5 นะ 5 ธันวานะครับ จำไม่ได้ว่าปีไหนด้วย <laughs> นะโอเค ก็ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวานะครับ จะมีกิจกรรม เกี่ยวกับการ login เนาะนะโอเค ก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ การ login นี้นะครับ ก็คือวันที่ 5 ธันวานะครับ ถึงวันที่ 1 มกราตอนตี 2:59 นาทีนะโอเค ก็ 5 ธันวาเนี่ยตอนเวลาตี 3เนาะก็จะมีแจกพวก sleeve นะครับ sleeve โคโน่เนาะมีรูปโปรไฟล์นะครับโคโน่กับไอจินะ มี sleeve ของไอจิด้วยเนาะ แล้วก็มีฉายานะครับของไอจิกับโคโน่ด้วยนะฮะที่เป็นครบรอบ 2 ปี ครบรอบ 1 ปีนี้เป็นของ ไอจิกับของพี่คายถูกไหมแต่ว่ามาครบรอบ 2 ปีเนี่ยเป็น ไอจิกับโคโน่เนาะโอเค แล้วก็มีของ login เพิ่มเติมนะครับนะก็ตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปนะครับเขาก็จะมีการแจก 1 เลยนะครับ login เข้ามาวันที่ 4 จะแจกซองการ์ดนะครับเป็นซองการ์ดเก่าเนาะทั้งหมด 50 ซองนะ แจก 50 ซองครับ ไม่ใช่ซองการ์ดใหม่นะ อันนี้เป็นซองการ์ดเก่านะครับ แจกทั้งหมด 50 ซองนะ แล้วก็มีตานะครับ เป็นเหรียญตา ซึ่งเหรียญตาเนี่ยคือผมยังไม่รู้เหมือนกันว่า คือเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญตานะครับ โคโน่กับไอจิเนาะมาให้เรานะ แล้วก็มีเหรียญ V นะครับ แจกอีก 200 นะครับ เหรียญ V นี่ ไม่ใช่เหรียญ G นะ มันเป็นเหรียญ V นะครับ เหรียญ V ซึ่งเหรียญ V อันเนี้ยคือเอาไปแลกพวก skin อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็น skin เก่าเนาะนะครับ อย่างเช่น skin ก่อนภาค Legion อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปวันที่ 7 ก็ซองการ์ดเดือนหน้าอีก 5 ซองนะครับ โอเคเนาะซึ่ง กิจกรรมโบนัส login นะครับ ครั้งที่2เนาะก็จะมีส่วนของเหรียญตานะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะ ซึ่งเหรียญตานี้เนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญตาเกี่ยวกับเอาไปแลกนะครับในของรางวัลเนาะซึ่งเหรียญตาตรงนี้นะครับจะ แลก sleeve ได้ทั้งหมด 45 แบบนะครับ และของอื่นๆเนาะโดยการแจกมีดังนี้นะครับ ก็คือ login ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวานะครับถึงวันที่ 31 นะครับธันวาคมก็รับเหรียญตารวม 33 เหรียญนะครับ แล้วก็ 2 นะครับทำ quest ทีม รับเหรียญตารวม 140 เหรียญนะ คือมันมี quest ทีมมาให้เราทำด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีทีมก็มาเข้าทีมผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เดือนหน้ามีการเรื่องของการแก้บั๊กอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเขาไม่แก้บั๊กเรื่องไอ้ภาษาอะไรอย่างเงี้ย คือก็คงอาจจะต้องดูเดือดกันนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับเกมนี้เนาะ โอเค ส่วนของอันนี้คือส่วนของการ login ครับ login วันที่ 5 นะครับ ก็คือ login วันแรกเนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับเหรียญตาต้นคริสต์มาสนะครับ 5 เหรียญนะครับ login วันที่ 6 ก็เหรียญตาต้นคริสต์มาส 3 เหรียญนะครับ แล้วก็ login ตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ ถึงวันที่ 31 ก็รับเหรียญตาต้นคริสต์มาสวันละ 1 เหรียญนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด 33 เหรียญเนาะโอเค อันนี้คือส่วนของ sleeve นะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมแลกนะครับ อาจจะ lag ๆนิดหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วยเนาะก็ sleeve เยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งไอจินะครับ มีมิสกิ มีมิวะ มีพี่เลนนะ พี่คาย มี นาโอกิ <laughs> จำชื่อไอ้นี่ไม่ได้อะท่านผู้ชม ไอ แว่นทรงติ่งหูอะ <laughs> นะ มีโคลินนะครับ มีโคโน่เนาะ โคโน่โคโตฮะนะครับ มีชิออนนะครับ มีมาโมรุเนาะ มี จำชื่อไม่ได้อีกอะ <laughs> นะแล้วก็มีไฮเบ้นะครับแล้วก็มี skin เก่ามาให้เราแลกด้วยนะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่แบบว่าเกรด3ไม่ยอมขึ้นมือเลยท่านผู้ชมก็ใส่ sleeve ของ โมริคาวะเข้าไปได้นะครับโอเคเนาะแล้วก็มีส่วนของซองการ์ดนะครับแล้วก็มีส่วนของเหรียญเนาะแล้วก็มีส่วนของ บัตร skip มาให้ท่านผู้ชมแลกนะครับอันนี้คือส่วนของของแรกนะครับที่มาในกิจกรรมนะครับโบนัส login รอบที่2เนาะนะครับก็คือจะแจกต้นคริสต์มาสมาให้เรานะฮะก็ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ แน่นอนครับส่วนของภารกิจทีมนะครับส่วนของภารกิจทีมของ Vanguard Zero ในรอบนี้นะครับจะเป็นส่วนของการให้เราใช้ skin นะครับ <laughs> ใช้ skin นะครับนะซึ่งแต่ละ skin เนี่ยเขาก็จะกำหนดมาไม่เหมือนกันนะครับนะซึ่งแต่ละ skin ของที่เขาเอามาให้เล่นเนี่ยคือเขาจะกำหนดเป็นภาคๆเลยนะครับอย่างเช่น quest แรกนะครับเขาบอกว่าให้ท่านผู้ชมนะครับ เล่น Friend Fight กับเพื่อนนะครับจำนวน 5 ครั้งนะครับด้วย skin ปกตินะครับแล้วก็ส่วนของภารกิจทีมนะครับจะเริ่มมาที่ 5 ธันวาเนาะตอนตี 3ถึงวันที่ 1 มกรานะครับตอนตี 2:59 นาทีนะครับซึ่ง ภารกิจทีมอันนี้ มันจะไม่นับเป็นสัปดาห์แล้วนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมทำรวดเดียวไปเลยจบนะครับโอเคก็มี quest อะไรบ้างเดี๋ยว ให้คนตัดต่อเขาขึ้นให้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า quest มันเยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของเพิ่มคะแนนนะครับการจัดอันดับคูณ2ครับใน rank เนาะก็เมื่อท่านผู้ชมลง rank นะครับตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมนะครับหลังเปิดเซิร์ฟจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนะครับเวลา 11 นาฬิกานะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับแต้มนะครับการจัดอันดับคูณ 2 ไปเลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมชนะเนาะแต่ว่าถ้า rank Legend เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาน่าจะไม่คูณให้นะครับเกี่ยวกับ rank Legend อะไรพวกนี้เนาะนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมต้องไปดูในของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีว่าเขาบอกว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้คือเขาบอกมานะครับ โอเคใช่นะครับจะเป็นส่วนของการ์ดเดือนหน้านะครับอีกเซตหนึ่งนะครับก็เรียกว่าตู้นี้ดีกว่าเนาะไอ้เจ้าตู้นี้เนี่ยคือเขาบอกว่าจะเป็น ตู้ที่มาอีกนะครับมาอีกตู้หนึ่งนะครับที่เป็น ตู้ของการ์ดเดือนหน้านะครับถ้าให้ผมบอกเนี่ยคงบอกไม่หมดนะครับเพราะว่าที่ทางเกมเขาบอกมาเนี่ยคือมันมีทั้งหมด 14 clan นะครับสำหรับตู้นี้เนาะนะครับโอเคก็ส่วนของกิจกรรมอันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมการแจกซองการ์ดนะครับของตู้นี้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ มีมาให้เราทำนะครับแล้วก็ตอน login อีกนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูตอน login กันดีกว่านะตอน login ก็ตั้งแต่วันที่1ธันวานะครับหลังเปิดเซิร์ฟจนถึงวันที่1มกราเนาะนะครับตอนตี 2:59 นาทีนะครับเขาก็จะทำการแจกซองการ์ดนะครับให้เราเนาะจำนวน5ซองนะครับสำหรับซองการ์ดอันนี้เนาะนะครับจำนวน5ซองก็คือ login วันแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับไปเลย2ซองนะครับแล้วก็ login วันที่2ก็ได้1ซองนะครับ login วันที่3ได้1ซอง login วันที่4ได้1ซอง เผื่อมีคนถามว่าพี่ครับไอซองการ์ดอันนี้คือเราสามารถหาได้จากไหนซองการ์ดอันนี้นะครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะคือเขามีมาแค่ขายนะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมอยากจะหาท่านผู้ชมก็ต้องไปเติมเอานะครับด้วยราคา400เยนก็ตกประมาณ100กว่าบาทนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับสำหรับไอซองการ์ดพวกนี้นะถามว่า เอาเหรียญแดงเนี่ยไปแลกได้ไหมอันนี้คือผมยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมต้องไปดูของจริงอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับโอเค กิจกรรมนะครับแจกการ์ดใหม่เนาะซึ่งการ์ดอันนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่สามารถใช้ได้ทุก clan นะครับและท่านผู้ชม จะได้รับทุก ID ด้วยนะครับซึ่งการ์ดนี้นะครับความสามารถทำอะไรได้บ้างก็เมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการ stride เนาะสามารถเลือกนะครับปลดล็อกการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับที่ถูกล็อกอยู่นะครับในสนามของเรานะซึ่งการ์ดใบนี้เขาแจกให้แค่1ใบนะครับต่อ1 ID ซึ่งการ์ดใบนี้ท่านผู้ชมไม่สามารถ craft ได้นะครับเป็นการ์ด GR ที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับแต่ว่าโหดก็คือเอามาต่อกรกับลิงโจ๊กเกอร์ได้นะครับ นะ โอเคก็อันนี้คือส่วนของกิจกรรมนะครับครบรอบ4ปีทั้งหมดเนาะส่วนไหนที่ท่านผู้ชมไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาเขียนอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ โอเคก็ส่วนของกิจกรรมครบรอบ4ปีนะครับก็จะมีแค่นี้นะฮะต่อไปก็จะเป็นส่วนของการ์ดเดือนหน้านะครับส่วนของ skill ของการ์ดเดือนหน้านะครับก็จะมีมาทั้งหมด3 clan ด้วยกันนะครับที่ทางเกมเขาออก skill มาแล้วนะครับณตอนนี้เนาะก็จะมี Shadow Paladin นะครับมี Gold Paladin แล้วก็ Link Joker นะครับซึ่งแบ่งออกเป็น Shadow นะครับมีทั้งหมด2ใบนะ Gold Paladin 2ใบแล้วก็ Link Joker อีก1ใบนะครับ โอเคดูส่วนของ Shadow Paladin ก่อนนะครับก็การใบแรกนะครับก็จะเป็น มังกรทมิฬผู้พิชิตออโรล่า แกเซอร์ดากอนนะครับ อาจจะอ่านชื่อผิดนิดนึงเนาะขอโทษทีนะครับ ก็เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีใส่ vanguard นะครับทำการ counter blast 1ใบและเลือกหงายการ์ดตัวเองในช่อง G Zone 1ใบ และเลือก retire rear guard ในสนามของเรา 1 ใบ และทำการเปิดดูการ์ด2ใบบนสุดของ deck ของเรานำการ์ด2ใบที่เปิดดูทั้งหมดนำขึ้นมือเรา และ unit นี้จะได้รับ power บวกอีก5,000 ต่อจำนวนการ์ดที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่าที่เรานำขึ้นมือ ด้วยผลของ skill ตัวนี้นะ อันนี้คือ skill ของ Aurora Gazer Dragon นะครับ ต่อไปก็จะเป็น clan Gold Paladin เนาะก็การ์ดใบแรกนะครับ ก็จะเป็นอัศวินแห่งแสงอรุณกูวิน skill ก็คือเมื่อจบ turn ของเรานะครับทำการถอด soul 1ใบและ counter blast 1ใบ เปิดดูการ์ด4ใบบนสุดของ deck ของเราเนาะเลือกการ์ด1ใบที่เปิดดูทั้งหมดลงยังช่อง drop zone ของเรา unit นี้จะได้รับ power บวกอีก5,000 จนจบ turn ของฝั่งตรงข้าม และถ้าเรานำการ์ดที่เป็น trigger ลงช่อง damage zone unit นี้จะได้รับ power บวกอีก5,000 จนจบ turn ของฝั่งตรงข้าม และก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อ G unit ของเราทำการ stride ทำการ counter blast 1ใบ เปิดดูการ์ด4ใบบนสุดของ deck ของเราทำการเลือก call การ์ด1ใบจากที่ดูทั้งหมดลงสู่สนามในสภาพ stand และ unit นั้นจะได้รับ power บวกอีก 2,000 จนจบ turn แล้วก็เมื่อ unit ตัวนี้ลงสู่สนาม unit ตัวนี้จะได้รับ power บวกอีก 3,000 นะครับจนจบ turn เนาะ ลิ้นรัวนิดหนึ่งนะครับ ขอโทษทีนะ อ่ะโอเค อันนี้คือ skill ของกูวิน ถามว่าโอเคไหมคือมันก็โอเคแหละ คือมันก็เปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับสำหรับทางเกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับไอที่เป็นการ์ดบนมือพวกการ์ดเกรด2เกรด1อะไรพวกนี้คือจะไม่สามารถนำมาป้องกันได้นะครับ ทางเกมก็เลยทำการปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ซะเลยนะครับนะโอเคเนาะต่อไปก็จะเป็นของ Gold Paladin เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเป็นการ์ดเกรด4เนาะที่ทางเกมเขาออกมานะครับ อัศวินทองคำนักล่าผู้รวดเร็วแคมเบส skill ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีใส่ vanguard เข้า hit เปิดดูการ์ด5ใบบนสุดของ deck ของเราทำการเลือก call การ์ด1ใบจากที่ดูทั้งหมด และ unit นั้นจะได้รับ power บวกอีก 2,000 จนจบ turn และ unit ที่ไม่ได้เลือกนำไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ อันนี้คือ skill อัศวินทองคำผู้รวดเร็วแคมเปสที่จริงแคมเปสโดน nerf นะครับ จากเพิ่มพลัง 3,000 ตอนนี้เหลืออีก 2,000 คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคือทำไมเขาถึง nerf นะสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้เนาะก็เป็นการ์ด GR ที่โดน nerf ค่าพลังจาก 3,000 เหลือ 2,000 นะ ก็โอเคครับ อันนี้คือ skill ของแคมเปสอ่ะต่อไปก็จะเป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ท่านผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะดู skill สุดโหดยังครับ โอเคมาดูกันเนาะก็ อันนี้คือเป็นเกรด4นะครับมังกรปฐมกาล Amnesty Messiah นะครับ skill ก็คือเมื่อ unit นี้นะครับโจมตีใส่ vanguard เนาะทำการ counter blast 1ใบ เลือกปลดล็อก rear guard ในสนามของเราที่ถูกล็อกอยู่กี่ใบก็ได้ และ unit ตัวนี้จะได้รับ power บวก3,000นะครับตามจำนวน rear guard ในสนามที่ถูกปลดล็อก ทั้งหมด ถ้าปลดล็อก 3 ใบขึ้นไป unit ตัวนี้จะได้รับ1 critical จนจบ turn และ unit ที่ถูกปลดล็อกจะอยู่ในสภาพ stand และโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ skill ของมังกรปฐมกาล Amnesty Messiah นะครับ โอเค อันนี้คือการ์ดทั้งหมดนะครับที่ทางเกมเขาประกาศออกมานะครับ ก็การ์ดทั้งหมดอันนี้นะครับจะเริ่มมาวันที่1ครับเดือนธันวาคมเนาะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม Vanguard Zero และเกมอื่นๆนะครับที่จะตามมาในอนาคตนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซื้อเกมครับผมบ๊ายบายจ้า